อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สลามไปยังนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับที่ ได้เข้ามาเรียนนะครับในรายวิชาอัลฟิกนะครับกับ ครูมารุดิงแปเตะนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะขึ้นในเรื่องของ บทที่สองนะครับการละหมาดย่อและละหมาดรวมนะครับซึ่งจะอยู่ในบทที่สองนะครับใน หนังสือของนักเรียนนะครับก็นักเรียนสามารถที่จะไปดูนะครับ ตามได้เลยนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับ ครูก็จะอธิบายนะครับในวันนี้ก็จะอธิบายในเรื่องของการละหมาดย่อและการละหมาดรวมนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว เราเริ่มนะครับติดตามนะครับในส่วนของ การเรียนนะครับในวันนี้นะครับ ก็เป็นการสอนแบบออนไลน์นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ การแพร่ระบาดนะครับของโรคโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งระบาดนะครับตอนนี้เราได้เรียน แบบออนแฮนด์นะครับซึ่ง ครูคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนครับที่ได้ทำ สื่อการสอนในเรื่องของสื่อสอนสื่อการสอนแบบวิดีโอนะครับสอนออนไลน์แบบวิดีโอให้นักเรียนได้ เห็นนะครับได้ทำตามได้ดูสื่อต่างๆนะครับตามที่ครูได้สอนในนี้นะครับถ้านักเรียนพร้อมนะครับก็ ไปดูได้เลยนะครับว่า มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะต้องเรียนกันนะครับ พร้อมแล้วนะครับนักเรียนก็เอาหนังสือนะครับเปิดตามคุณครูไปเลยนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว ไปกันดูกันเลยนะครับ อ่ะนี่ก็คือในหนังสือของพวกเรานะครับซึ่งจะอยู่ใน บทที่สองนะครับ ในเรื่องของการละหมาด ย่อและรวมนะครับ การละหมาดย่อและรวมนะครับเรามาดูความหมายของ การละหมาดย่อนะครับและรวมนะครับมีความหมายว่าอย่างไร นะครับมาดูความหมายนะครับหนึ่งการละหมาดแบบรวมก่อนนะครับ เรียกว่ายามะตักดีมนะครับเป็นยังไงครับยามะตักดีมก็คือการเอาละหมาด อัสรีนะครับ ไปรวมนะครับทำในเวลาละหมาดซุฮรีนะครับ คือการเอาละหมาดอิชาไปรวมกับในเวลาละหมาดมักริบนั่นก็คือ การละหมาดรวมก่อน ที่เรียกว่ายามะตักดีมนั่นเองนะครับ อ่านักเรียนเข้าใจนะครับว่าการละหมาดรวมก่อนนะครับก็คือยามะตักดีมเนี่ยก็ต้องเป็นการ เอาวักตูอัสรีนะครับไปรวมกับ วักตูซุฮรีซึ่งในทำในเวลาซุฮรีนะครับ หรือการละหมาดในวักตูอิชาของวักตูอิชาเนี่ยไปรวมทำในเวลาละหมาดมักริบนั่นก็คือเรียกว่ายามะตักดีมนะครับต่อไปสองนะครับการละหมาดแบบรวมหลังเมื่อกี้ก่อนนะครับต่อไปมาดูหลังนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือยามะตักคีรตักคีรตักคีรก็คือหลังนะครับ หลังนั่นเองก็คือการเอาละหมาดซุฮรีนะครับ ไปรวมทำในเวลาละหมาดอัสรีนะครับอ่าเมื่อกี้ ยามะตักดีมเมื่อกี้ก็คือเอาอัสรีนะครับมาละหมาดในซุฮรี พอตอนนี้ยามะตักดีตักคีรนะครับก็เอาซุฮรีเนี่ยไปละหมาดในอัสรีนะครับหรือการเอาละหมาดมักริบเนี่ยไปรวมทำในเวลาละหมาดอิชานะครับนี่คือยามะตักคีรนะครับ ในกรณีที่ว่ายามะตักดีมเนี่ยในกรณีที่ว่าเราเดินทางนะครับทางไกลปรากฏว่าเราเจอมัสยิดนะครับซึ่งเป็นอยู่ในอยู่ในช่วงของซุฮรีนะครับเราก็เนี้ย เราจะละหมาดนะครับเอาเวลาละหมาดอัสรีเนี่ยมารวม ในเวลาซุฮรีนะครับอ่าต่อ เขาเรียกว่ายามะตักดีมในส่วนของเราเดินทางนะครับโดยไม่มีการหยุดพักนะครับ ก็จนถึงเวลาอัสรีนะครับก็ได้เจอที่ละหมาดนะครับแล้วก็เนียตนะครับก่อนหน้านี้ว่า เราจะละหมาดตักคีรนะครับโดยการเอา ซุฮรีเนี่ยมารวมกับละหมาดอัสรีนะครับหรือเอามักริบเนี่ยมารวมกับละหมาดอิชาก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับความหมายตามหลักภาษาแปลว่ามารวมสิ่งหนึ่งใดนะครับ อ่ะต่อไปความหมายตามศาสนาบัญญัติแปลว่ารวมระหว่างสองวักตูสองวักตูเมื่อกี้มีวักตูอะไรบ้างเช่น ยามะตักดีมนะครับก็เอาวักตูอัสรีนะครับไปรวมนะครับกับวักตู ซุฮรีนะครับ แล้วก็อิชานะครับ ไปรวมกับมักริบนั่นก็คือยามะตักดีม อ่ะต่อไปมารวม ในเรื่องในเรื่องของ อัสรีนะครับมารวมกับ อาซุฮรีนะครับมารวมกับอัสรีก็เป็นยามะตักคีร มักริบมารวมกับอิชาก็เป็น ยามะตักคีรนะครับ อ่าก็รวมระหว่างสองวักตูนั่นเอง ความสำคัญของการละหมาดรวมคำว่าละหมาดเป็นรุกลอิสลามประการหนึ่งที่ ประการหนึ่งนะครับประการหนึ่งนะครับที่ ประการหนึ่งที่สองที่มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจถึงแม้ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม นะครับจะจนหรือจะรวยนะครับจะแก่หรือจะหนุ่มจะ สาวนะครับก็จะต้องปฏิบัตินะครับไม่ว่าจะอยู่ในขนาดเดินทาง ก็ตามนะครับ หรือไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ปกติ
ก็ตามนะครับ อิสลามจึงกำหนดวิธีการละหมาดรวมและย่อหรือความสะดวกนะครับให้แก่มุสลิมทุกคนนะครับอ่าอิสลามก็มอบความสะดวกสบายนะครับในการทำการละหมาดโดยการย่อหรือรวมนะครับในกรณีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปหลักฐานของการละหมาดย่อและรวมนะครับ วะอิซาดะรับตุมฟิลอัรฟะลัยซาอะลัยกุมจุนาฮุนอันตักซุรูมินมินัสศอลาตอินคิฟตุมอัยยัฟตินะกุมุลลซีนะกะฟะรูอินนัลกะรี กานูละกุมอะดูนอะดูวันมุบีนะ ซูเราะตุนนิซาอายะที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับความว่า แต่เมื่อท่านทั้งหลายนะครับเดินทางไปไหนไปไหนหน้าแผ่นดิน นะครับหน้าแผ่นดินเนี่ยบนแผ่นดิน ของอัลเลาะห์สร้างเนี่ย จะไม่มีบาปใดๆตกอยู่กับพวกท่าน นะครับการที่ท่าน ทั้งจะย่อ ละหมาดนะครับอ่าก็จะไม่มีบาปใดๆนะครับตกอยู่พวกท่าน การที่ท่านนั้น ทำการย่อละหมาดรวมละหมาดนะครับอันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เงื่อนไขของการรวมก่อนนะครับอ่ารวมก่อนก็คือเอา อะไรครับเอาอัสรีนะครับมารวมกับซุรีนะครับเอาอิชานะครับมารวมกับมักริบนะครับเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับ ต้องรีบเรียงระหว่างละหมาดทั้งสองตามลำดับโดยต้องเริ่มที่ละหมาดประจำวัน อ่าประจำเวลาก่อนนะครับแล้วจึงนำอีกละหมาดหนึ่งมารวม นะครับต่อไปสองต้องรวมละหมาดละหมาดที่สองกับละหมาดแรกก่อนละหมาดแรกเสร็จ แต่สุนัตให้นิยัตรวมพร้อมกับตักบีรตุลอิหรอมนะครับสามต้องปฏิบัติละหมาดทั้งสองติดต่อกันโดยต้องรีบละหมาด ที่สองนะครับทันทีที่ละหมาดแรกเสร็จอ่าฉะนั้น เราต้องทำการละหมาดทำซุรีก่อนนะครับก่อนนิยัตทำในช่วงของตักบีรตุลอิหรอมนะครับทำการละหมาดแรกเสร็จก็รีบทันทีนะครับละหมาดอัสรีนะครับตามหลัง นะครับสองรัก ต่อไปนะครับและให้สลามจากการละหมาดแรกแล้วจะต้องไม่ให้สิ่ง ไม่ให้มีสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นซิกิรหรือละหมาดสุนัตหรืออื่นๆมากั้นระหว่างละหมาดทั้ง ทั้งหนึ่งนะครับก็ไม่มีการทำอะไรนะครับสลามเสร็จก็ลุกขึ้นนะครับ ละหมาด อัสรีต่อนะครับ และถ้าหากมีสิ่งหนึ่ง ที่ยาวนานตามประเพณีมาคั่นระหว่างละหมาดทั้งสอง หรือรุกนละหมาดที่สองออกไปโดยตัวเองไม่ได้ยุ่งพะวงอยู่กับสิ่งใดก็ถือว่าเสียการรวมนั้น นะครับถือว่าเป็นการเสียทันทีนะครับ มีกิจกรรมใดมากั้นระหว่างนะครับให้สลามเสร็จมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมใดนะครับมาทำในระหว่างนั้นนะครับ และจำเป็นต้องร่นละหมาดที่สองไปปฏิบัติในเวลาของมัน นะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นการปฏิบัติตามท่านนบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับที่ท่านนบีได้ ปฏิบัติไว้นะครับ ต่อไปมาดูสาเหตุที่อนุญาตนะครับรวมละหมาดได้นะครับ เนื่องจากอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ อ่าละหมาดรวมดีกว่านะครับไม่ได้นะครับต้องมีสาเหตุถึงอนุญาตละหมาดรวมได้นะครับหนึ่งผู้ผู้เดินทางนะครับ อ่าเดินทาง สองเนื่องจากฝนตกหนักสามผู้ป่วยนะครับเนี่ยสามกรณีเนี่ยสามารถที่จะ อนุญาตนะครับละหมาดรวมย่อได้นะครับ อ่ะต่อไปมาดูวิธีการปฏิบัติของการละหมาดมีสองอย่างนะครับหนึ่งการละหมาดแบบรวมก่อนยามะตักดีมคือการละหมาดอัสรี มารวมกับ ในเวลาละหมาดซุรีหรือการเอาละหมาดอิชามารวมกับในเวลาละหมาดมักริบ นั่นก็คือยามะตักดีมนะครับ ต้องละหมาดฟัรดูก่อนนะครับ ต้องเนียตรวมละหมาดในการละหมาดครั้งแรกหลังจากตักบีเราะตุลอิหรอมจนถึงการให้สลามนะครับปฏิบัติต่อ เนื่องกันนะครับ สองการละหมาดแบบรวมนะครับหลัง นะครับหลังก็คือยามะตักคีรยามะตักคีรนะครับ คือการเอาละหมาดซูรีนะครับไปรวมทำในเวลาละหมาดอัสรีหรือการเอาละหมาดมักริบเนี่ย ไปรวมทำในเวลาละหมาดอิชา นั่นเขาเรียกว่ายามะตักคีรนะครับเนียตในเวลาละหมาดครั้งแรกนะครับ อ่ะต่อไปมาดูการละหมาดกอซาดกอซาดก็คือย่อละหมาดนะครับจากสี่เป็นสองนะครับอ่าการละหมาดกอซาดก็คือการย่อละหมาดที่มีสี่รอกะอัตนะครับสี่รอกะอัตเช่น นะครับวักตูซุฮรีอัสรีอิชาเหลือเพียงสองรอกะอัตเท่านั้นนะครับดังจะอธิบายต่อไปนี้ นะครับ อ่าจากสี่มีซุฮรี อัสรีอิชานะครับก็ทำ ย่อให้เหลือสองรอกะอัตนะครับ หลักฐานในการบัญญัติกอซัรคือพระคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่ว่า วะอิซาดะรับตุมฟิลอัรฟะไลซาอะลัยกุมจุนาฮุนอันตัฟซุรูมินัสศอลาตอินคิฟตุนอัยยัฟตินะกุมนะกุมุลลซีนะกะฟะรูอิน นัลกะอินนัลกาฟิรีนะกานูละกุมอะดูวัลมุบีนะ นะครับ และเมื่อท่านทั้งหลายเดินทางไปหน้าแผ่นดินนะครับ ของอัลลอฮ์แล้วของฉันแล้วจะไม่มีบาปใดๆตกอยู่กับพวกท่าน การที่ท่านนะครับทั้งจะย่อละหมาดนะครับ การที่ท่านนั้น ทั้งจะย่อละหมาดก็ได้นะครับอันนิสาอายะที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับนี่ก็คือหลักฐานนะครับจากอัลกุรอานนะครับ ต่อไปมาดูเงื่อนไขของการละหมาดกอซาร์นะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่ง ละหมาดนั้นตกหนักอยู่กับตัวเขาขณะ ขณะไหนครับนะเดินทางและเขาจะต้องนำละหมาดนั้นมาปฏิบัติในขณะ เดินทางอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับดังนั้น จะไม่อยู่ในเงื่อนไขดังกล่าว นะครับละหมาดที่เขาเข้าเวลาแล้วก่อนที่จะเดินทาง และเขาได้เดินทางไปก่อนจะทำการละหมาดนั้น ดังนั้นจะไม่ยินยอมให้ผู้เดินทางย่อละหมาดดังกล่าว นะครับ เพราะเขายังไม่ได้เป็นผู้เดินทางในขณะนั้น ขณะที่ละหมาดนั้นวาญิบสำหรับตัวเขาและขณะที่ละหมาดนั้นเป็นวาญิบสำหรับตัวเขาและไม่เข้าอยู่ในเงื่อนไขดังกล่าวอีกเช่นกัน นะครับละหมาดที่เข้าเวลาแล้วขณะที่เขาเป็นผู้เดินทาง แต่เขาไม่ได้ละหมาดไม่ได้ทำการละหมาดจนกระทั่งกลับสู่ภูมิลำเนาของเขาก็ไม่อนุญาตให้เขาย่อละหมาดนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขณะนั้นนะครับ มาปฏิบัตินะครับเขาไม่ใช่ผู้เดินทางแล้ว เมื่อเขาเดินทางไปนะครับ ปรากฏว่าไม่ระหว่างทางนั้นไม่ได้ทำการละหมาดจนถึงถึงบ้านนะครับก็ เขาก็ไม่สามารถที่จะละหมาดย่อได้นะครับ และเพราะการย่อละหมาดนั้นอนุญาตให้แก่ผู้เดินทางเท่านั้นนะครับ ต่อไปสอง นะครับเขาจะต้องพ้นเขตกำแพงเมืองที่เขาเดินทางออกไป หรือพ้นเขตชุมชนถ้าหากเมืองนั้นไม่มีกำแพง เพราะถือว่าผู้ที่ยังอยู่ในกำแพงหรืออยู่ในเขตชุมชนไม่ใช่ผู้เดิน เป็นผู้เดินทางนะครับหมายความว่าการเดินทางจะเริ่มต้นตั้งแต่พ้นเขตดังกล่าว เช่นเดียวกับการสิ้นสุดการเดินทางเมื่อเดินเมื่อผู้เดินทางกลับมาถึงเขตดังกล่าว เขาจึงจะย่อละหมาดไม่ได้นะครับนอกจากละหมาดที่ตกหนักอยู่กับตัวเขาแต่ต้องทำกระทำในช่วงนี้นะครับ ผู้เดินทางจะต้องไม่ตั้งครับเจตนาพำนักอยู่เป็นเวลาสี่วัน นอกจากวันที่เดินทาง เข้า และเดินทางออกในถิ่นที่เขาเดินทางไปถ้าหากนะครับเขาตั้งเจตนาเช่นนั้นสถานที่ที่เขาเดินทางไปนั้นก็จะกลายเป็นภูมิลำเนานะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิน สี่วันนะครับ และถิ่นพำนักของเขาก็ไม่อนุญาตให้เขาย่อละหมาดในเมืองนั้น นะครับ สิทธิการย่อละหมาดสำหรับเขา จะคงอยู่เฉพาะขณะเดินทางเท่านั้นนะครับ สำหรับกรณีที่ผู้เดินทางนะครับตั้งเจตนาและพำนักอยู่น้อยกว่าสี่วัน หรือเขาไม่รู้จะพำนักอยู่ในเมืองนั้นกี่วันนะครับเพื่อทำงานบางอย่างที่เขาไม่รู้ว่าจะเสร็จ สำเร็จเมื่อไรนะครับให้เขาย่อละหมาดได้ในกรณีแรกนะครับจนกว่าจะ กลับไปสู่นะครับเข้าเขตชุมชนนะครับในถิ่นเดิมของเขา และย่อละหมาดได้ในกรณีที่สองเป็นเวลาสิบแปดวันนะครับจากนั้น วันที่เขาเดินทางเข้าและเดินทางออกนะครับ อ่านี่คือ กรณีที่สามนะครับต่อไปสี่จะต้องไม่ละหมาดตามผู้ที่ไม่ได้เดินทางนะครับตัวอย่างเช่นเราไปที่มัสยิดนะครับปรากฏว่าเห็นเขาละหมาดอยู่นะครับเราก็เป็นมะมุมเขาเสียนะครับโดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าคนนั้น นะครับเป็นผู้เดินทางหรือไม่หรือว่านะครับเราก็ไม่สามารถจะตาม เขาได้นะครับ ดังนั้นถ้าผู้ที่เดินทางนะครับละหมาดตามผู้ไม่ได้เดินทางนะครับ อ่า เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องละหมาดให้ ครบครบครบสมบูรณ์และย่อละหมาดไม่ได้นะครับ ในส่วนกรณีกลับกันนะครับไม่มีข้อห้ามที่เขาจะย่อละหมาดคือผู้เดินทางเป็นอิหม่ามนำละหมาด ผู้ไม่เดินทางนะครับอนุญาตให้ผู้เดินทางย่อละหมาด ได้นะครับและส่วนนั้นให้ผู้เดินทางที่เป็นอิหม่าม เมื่อได้สลามในรอกอัตที่สองแล้วรีบบอกแก่ผู้ที่ ตามโดยกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกท่านจงละหมาดให้ครบสมบูรณ์เถิดเพราะฉันเป็นคนเดินทางนะครับอ่า สำหรับคนที่ไม่เดินทางนะครับก็ละหมาดสี่รอกอัตนะครับถ้าละหมาดในเวลา ซูรีหรืออัสรีหรืออิชานะครับในส่วนนี้ ต่อไปนะครับรวมละหมาด การละหมาดแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งรวมก่อน คือนำละหมาดที่อยู่ในเวลาถัดไปมารวมในเวลาแรก นะครับรวมหลังก็คือนำละหมาดที่อยู่ในเวลาแรกไปรวมละหมาดในเวลาที่สองตัวอย่างเช่นอ่ารวมก่อนก็คือเอา อัสรีนะครับมารวมในซูรี นะครับหรือเอาอิชานะครับมารวมในมักริบ ถ้ารวมหลังก็คือเอาซูรีนะครับมารวมในอัสรีนะครับ หรือเอามักริบนะครับมารวมในอิชานะก็เรียกว่ารวมหลังนะครับ อ่านักเรียนเข้าใจนะครับว่ารวมก่อนรวมหลังนะครับต่างกันยังไงนะครับ อ่ะโอเค นะครับก็ ในส่วนของละหมาดที่นำมารวมในเวลาเดียวกันนะครับ ก็เป็นที่ทราบก่อนแล้วว่าละหมาดที่จะนำมารวมในเวลาเดียวกัน ได้ก็คือละหมาดซุรีกับอัสรี มักริบกับอิชาดังนั้นการนำละหมาดซุรีไปรวมกับละหมาดที่อยู่ก่อน คืออิชา หรือกับละหมาดที่อยู่หลังคือ ละหมาดซุรีไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับการ เช่นเดียวกับที่จะรวมละหมาดอัสรีกับมักริบไม่ได้นะครับ ในการละหมาดรวมไม่ว่าจะเป็นนะครับรวมก่อนและรวมหลังมีเงื่อนไขหลายประการที่จะต้องรักษานะครับดังนี้ นะครับ เงื่อนไขของการรวมก่อน นะครับ ต้องรีบเรียงระหว่างละหมาดทั้งสองตามลำดับ โดยต้องเริ่มที่ละหมาดประจำเวลาก่อนแล้วจึงนำอีกละหมาดหนึ่งมารวมนะครับ สองต้องรวมละหมาดที่สองกับละหมาดแรกก่อนละหมาดแรกเสร็จนะครับแต่ส่วนนั้นให้เนียตร่วมกันกับ ตักบีรอตุลอิหรอมนะครับสามต้องปฏิบัติละหมาดทั้งสองติดต่อกันนะครับโดยต้องรีบละหมาดทั้งสองทันทีที่ละหมาดแรกเสร็จและสลามจากละหมาดแรกแล้วเราต้องไม่ให้มีสิ่งใดนะครับไม่ว่าจะเป็นซิกิร หรือละหมาดสุนัต หรืออื่นๆมาคั่นระหว่างละหมาดทั้งสองนะครับก็ไม่ได้นะครับ และถ้าหากสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ยาวนานตามประเพณีมาคั่นระหว่างละหมาดทั้งสอง หรือรุกลละหมาดที่สองออกไปโดยตัวเองไม่ได้พยุง ยุ่งพะวงอยู่กับสิ่งใดก็ถือว่า เสียการรวมนั้นไปเลยนะครับและจำเป็นจะต้องร่นละหมาดที่สองไปปฏิบัติในเวลาของมัน นะครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นการปฏิบัติตามท่านนบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสี่การเดินทางจะต้องยังคงมีอยู่จนกว่าจะได้ปฏิบัติละหมาดที่สองหมายความว่าจะไม่มีผลเสียถ้าหาก เขานะครับเข้าเขตเมืองขณะที่กำลังละหมาดที่สองอยู่ นะครับ อ่ะต่อไปมาดูเงื่อนไขการรวมหลังนะครับหนึ่งจะต้องเนียต เอาละหมาดแรกไปรวม นะครับ ไป ในเวลาหลังโดยการเนียตนั้นจะต้องอยู่ในเวลาแรกถ้าหากละหมาดเวลา ซุรีนะครับโดยที่เขาไม่ได้เนียต เอาละหมาดซุรีไปรวมกับอัสรีเนี่ย ในเวลาอัสรีแล้วนะครับละหมาดซุรีก็จะตกหนักอยู่บนเขา เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำการเนียตนะครับก่อนว่า ทำการรวมละหมาดนะครับซุรีไปไว้ในอัสรีนะครับ และ ต้องนำมาปฏิบัติเป็นละหมาดกอฎอนะครับก็ก็เมื่อเราขาดนะครับเราต้องละหมาดกอฎอนะชดนะครับในส่วนที่ตกไปนะครับ และมีบาปที่ทำให้ละหมาดออกนอกเวลาของมันนะครับ ใส่ที่เราไม่ได้นิยัตนะครับในเวลาของมันนะครับ ก็ตกไปนะครับตกหนักกับบน อยู่บนเขานะคือต้องละหมาดกอฎอแทนนะครับ สองการเดินทางจะต้องยังมีอยู่จนกว่าจะเสร็จละหมาดทั้งสองโดยสมบูรณ์ ถ้าหากเขาหมดสภาพการเป็นคนเดินทางก่อน เสร็จการละหมาดทั้งสองละหมาดทั้งสองนั้นตกเป็นละหมาดกอฎอนะครับ สำหรับในกรณีของการรวมหลังนี้ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องปฏิบัติเรียบเรียงกันไปแต่เขาจะเริ่มด้วยละหมาดใดก่อนก็ได้และเช่นเดียวกับการกระทำอย่างต่อเนื่อง ในที่นี้ก็ถือว่าเป็นสุนัต ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่จะทำให้การรวมละหมาดใช้ได้ นะครับ อ่ะต่อไปมาดูเงื่อนไขการละหมาดย่อนะครับมีเงื่อนไขอะไรบ้าง การเดินทางนะครับสำหรับคนที่เดินทางจะต้องเป็นการเดินทางไกลถึงระยะทางแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับ อ่า หรือเกินกว่านั้นจะ ไม่พิจารณาระยะทางที่ต่ำกว่านั้นนะครับฉะนั้นต่ำสุดนะครับแปดสิบเอ็ดกิโลถึงจะละหมาดย่อได้นะครับถ้าต่ำกว่าแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับทำได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับต้องถึงแปดสิบเอ็ดกิโลถึงจะละหมาด ย่อได้นะครับต่อไปสองการเดินทางนั้นจะต้องมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่แน่นอนนะครับณที่ใดที่หนึ่ง ดังนั้นจะไม่พิจารณาการเดินทางของคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายปลายทางและไม่พิจารณาการเดินทางของผู้ที่ติดตามผู้นั้น ซึ่งไม่รู้ว่าผู้นำจะไปที่ไหน นะครับและที่กล่าวมานี้หมายความว่าก่อนที่จะเขาจะเดินทางระยะที่ไกลแต่ถ้าหากเขาเดินทาง ระยะทางที่ไกลแล้ว เขาก็ย่อละหมาดได้ เพราะมั่นใจแล้วว่าเป็นการเดินทางไกลนะครับ สามการเดินทางนั้นจะต้องไม่มีเป้าหมายในทางที่เป็นความชั่ว ไปวางระเบิดเนี่ย อ่าก็ ไม่ได้นะครับ เนียตในการทำความชั่วเดินทางไกลเพื่อทำความชั่วเนี่ยก็ไม่ได้ นะครับ ถ้าเป็นการเดินทางเพื่อเป้าหมายดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่อนุญาตให้ ไม่ไม่ถือเป็นการเดินทางที่อนุญาตให้ร่วมนะครับย่อละหมาดได้นะครับเช่นคนที่เดินทางเพื่อ ค้าขายสุรานะครับ ค้าขาย พวกที่ฮารอมพวกที่ศาสนาห้ามนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นการเดินทางที่อนุญาตให้ละหมาดรวมได้นะครับ หรือเพื่อกิจการที่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยคือริบานะครับ ศาสนาก็ห้ามนะครับเข้าใกล้ริบานะครับ หรือเพื่อปล้นระดมตามทางนะครับเป็น โจรนะครับที่ปล้นนะครับระหว่างทาง นะครับเพราะการย่อละหมาดนั้นเป็นข้อผ่อนผันและ ข้อผันผ่อนผันนั้นบัญญัติขึ้นมาเพื่อการภักดีด้วยเหตุนี้จึงไม่เกี่ยวข้องกับความชั่วต่างๆนะครับ อ่านี่ก็คือการละหมาดย่อ อ่ามาดูวิธีการละหมาดย่อนะครับบ้างนะครับหนึ่งจะต้องมีเนียตนะครับจะต้องเนียตเจตนา อ่าเจตนาคือเนียต ละหมาดย่อคำกล่าวที่ว่าอุศอลลีฟาดซุรีรอกอะตัยนี กอสรอนอะดาลิลลาฮิตะอาลานะครับ เนียตว่าข้าพเจ้าละหมาดซุรีสองรอกอะตย่อเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับสามละหมาดฟารดูที่มีสองรอกอะตย่อเป็นสองรอกอะตนะครับเช่นซุรีนะครับอัสรีแล้วก็อิชานะครับ สี่ อ่ะสามนะครับตรงนี้ นอกจากปฏิบัติเหมือนกับการละหมาดทั่วๆไปนะครับ อ่ะความสำคัญของการละหมาดย่อคือละหมาดที่ย่อได้คือการละหมาดสี่รอกอะตให้เป็นสองรอกอะตเช่นละหมาดฟัรดูซุรีอัสรีและอิชานะครับเข้าใจตรงกันนะครับในการละหมาดย่อนะครับ อ่าหนึ่งอ่าจะต้องมี การเนียตนะครับ วิธีการปฏิบัติคือเนียต ว่าอุศอลลีนะครับฟัรดซุรีรอกอะตัยนี กอสรอนอะดาลิลลาฮิตะอาลานะครับข้าพเจ้าละหมาดซุรีสองรอกอะต เพื่ออัลลอฮ์ อ่าสองอัตย่อนะครับเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลานะครับ ละหมาดฟัรดูที่มีสี่รอกอะตก็ย่อให้เหลือสองรอกอะตนะครับ ถ้ามักริบสามรอกอะตย่อได้ไหมครับไม่ได้นะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนไปทำนะครับลงในสมุดของนักเรียนนะครับตอนที่หนึ่ง นะครับมีทั้งหมดห้าข้อ ตอนที่สองนะครับกาถูกกาผิดนะครับมีทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ ก็ ให้นักเรียนนะครับตอบคำถาม นะครับลงในสมุดของนักเรียนนะครับให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับใน เรื่องนะครับอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยว ครูก็จะมานะครับ พบปะนะครับมา ทำการสอนไลฟ์สดนะครับออนไลน์แบบนี้ อ่าไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับออนไลน์นะครับสอนออนไลน์แบบนี้ให้กับนักเรียนได้ ได้ได้ได้เรียนนะครับกันนะครับเพื่อ ทำความเข้าใจนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงของ การแพร่ระบาดนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะครับอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ครูหวังว่านะครับการที่ครูทำ ออนไลน์แบบนี้เป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจนะครับตั้งใจดูนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับแล้วก็ร่วม ทำแบบฝึกหัดนะครับท้ายบทตามที่ครูสั่งนะครับจำนวนสิบข้อนะครับมีอยู่ สองตอนด้วยกันนะครับสองตอนสองตอนนะครับ นะครับก็ให้นักเรียนนะครับทำ ลงในสมุดด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิก วะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์